โอ้แค่สายตาต้านไม่ไหวเมื่อตอนที่เธอมายืนจ้องตา นี่คือเธอตั้งใจใช่ไหมที่เข้ามาคอยรบกวนหัวใจเธอทำไม่รู้ทำเป็นไม่เห็นยังเล่นมองกันจนมันเริ่มอายมาปั่นทำไมให้เสียการทรงตัวนี่เธอมาทำใกล้ชิดมาทำสนิทนี่เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่าหากเธอมีสิทธิ์ที่ไหนฉันต้องยอมเธอใช่ไหมแต่คนไม่เคยก็เลยต้องฟ้องกันหน่อยนิดนึง
I'm falling, I fall in a fast interaction, make it feel like boom.
Baby you are miracle เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you are miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิดเธอช่วยกันให้นิดด้วยนะเธอ It's all about that me oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนะ Me oh miracle แค่เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้ฉันไม่คิดว่าจะมาเจอใครที่เหมือนเธอเธอทำให้ใจฉันสั่น Oh baby
ไม่ผิดแต่เธอต้องรับผิดชอบอะต้นเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้ มีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียวนี่แหละ
นี่เธอมาทำใกล้ชิดมาทำสนิทนี่เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่าหากเธอมีสิทธิ์ที่ไหนฉันต้องยอมเธอใช่ไหมแต่คนไม่เคยก็เลยต้องฟ้องกันหน่อย
I'm falling, I fall in the fast interactions, make it feel like boom.
Baby you are miracle เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you are miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิดเธอช่วยกันให้นิดด้วยนะเธอ It's all about the me oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอ Me oh miracle แค่เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้แล้วเธอชอบไหมหัวใจฉันพังหรือไม่จริงและเธอเพียงรู้ว่าอย่างนั้นฉันคงจะมีสิทธิ์พูดใช่ไหมใช่ไหม You are miracle เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนใจมันระเบิดตอน ใกล้เธอ Baby you are miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยกันให้นิดด้วยนะเธอ It's all about that me, oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนั้น me, oh miracle แค่เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้
ว้าว
มา
อ่ะ เอาล่ะทุกคน
โอเคค่ะมา
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คาร่าค่ะ
คาร่าค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เอาจริงๆพวกเราคาร่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นเวทีแรก ๆ ที่ได้ออกสู่สาธารณชนนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ ก่อนอื่นเลยขอบคุณงาน Nine Entertain มาก ๆ นะคะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ อายุครบ ยี่สิบเอ็ดขวบแล้วนะคะ
สิบเอ็ดปีแล้ว
ก็ขอให้เป็นสื่อที่ดีแล้วก็อยู่คู่คนไทยแบบนี้ไปนาน ๆ นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้ว เพลงที่เราเพิ่งแสดงจบไปในนามของคาร่านะคะ ก็ชื่อเพลงว่า Miracle นั่นเองค่ะ ซึ่ง เอ็ม วี จะปล่อยในวันที่ แปด พฤศจิกายนเวลาสองทุ่มนั่นเองค่ะ
ยาใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็สามารถติดตามนะคะ ช่องทางของเราได้ที่ทุกโซเชียลออนไลน์เลยนะคะ ชื่อว่าคาร่าค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ไว้เจอกันนะคะ ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคาร่าด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคาร่าด้วยนะฮะ โอ้โห
น้องๆ น่ารักดูความสดใส
สดใสมากเลย เพิ่มความสดใสให้เราในค่ำ